ไปบะ อะไรครับ อะไรครับ หนูจะไปไหนครับ โอ้เดี๋ยวแม่ไปลูกเดี๋ยวแม่ไปครับคุณเก่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหมี
กล้วยเข้ามา
ดูตูดโด่งเลย
เราได้ยัน
เรากลัวครั้งแรก ไปไหนแล้วไม่รู้ ลงไปเอาน้องมาเด้อลูก พี่หลงก็ไปตามเอาน้องแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่วงบรรยากาศนะคะยามเย็นๆนะคะ วันนี้พาครอบน้องดาวพาน้องเหลา พี่หลงมาเที่ยวนะคะวันนี้เที่ยวป่าเฮ้ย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 ได้ออกนอกบ้านครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงทำไมไม่รอพี่ดาวด้วย พาเด็กๆออกมาช้อปปิ้งนอกสถานที่นะคะวันนี้
สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็วสวยๆ
สวัสดีครับแม่ๆก่อนสวัสดีครับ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  วันนี้เราจะไปเที่ยวป่ากันนะคะวันนี้
ดูมันนี่มันถึงมันพอ
โอ้ยมีผู้เชี่ยวชาญนำทางนะคะ พี่หลงเลยก็น้องเหลานะคะ นำทางไปวะไปน้ำพอวะ เอา บ่ไปน้ำพอเอาอะไร เอาเห็นลูกบอลแม่จะเอาไปให้อยู่ แม่จะเอาไปให้อยู่แม่นั่นน้องแล่นกลับมาขึ้นละไปไป ไปเจ็บไปสันแย่มันลงสาเด้อ เออไม่ยอมให้แม่ถือให้นะ ของหนูเดี๋ยวหนูถือเอง ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ควายฝูงเบ้อเร่อเลย ไปเราไปไม่ต้องขึ้นสะพานไป เรา นู่นพ่อกับพี่ไปนู่นแล้ว โอ้ เรามาเที่ยวป่าครั้งแรก เราเจอฝูงควาย โอ้โหโอ้โหทำอะไรนะบยานที่พุ่นนายมาเป็นฝูงเลย เร็ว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  มีแต่เขาเงี้ยวๆลบก่อนเป็นยัง โอ้ ใจใหญ่แต่ว่าบยานคุ้ยวะ อะเราไปไล่คุ้ยให้พี่แล้วเร็ว อ่ะ บอกว่าควายอยู่ต่อหน้าแม่เป็นฝูงเลยนะเห็นไหมเนี่ยไหม เดี๋ยวแม่จอดมอไซค์ก่อนเดี๋ยวดูฝูงควายดูเหลากันหลงไปไล่ให้แล้ว เดี๋ยว ดูนะไม่ยอมไป ควายเข้ามาเป็นฝูงเลยลูกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เร็ว เร็ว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 อ้วน
เราร้องมาไปอยู่เป็นหมู่น้องแบบวิ เจ้าลุกขึ้นก่อน
ดูนะ
ช่วยเขามา
ดูตูดโด่งเลย
เราได้ยันให้เรา
เรากลัวครั้งแรก ไปลบนี่นี่มันมีมองลบลงไปอยู่ หลบไหม หลบก่อนไหม ไปเชิญเลยใช่ไหม เอามีเพื่อนคู่ใจอ่ะลูกบอลอ่ะ ควายมาแล้ว อยู่คนละฝั่งแม่อยู่คนละฝั่ง
พี่อยู่พี่เจ้าอยู่กับผม
อยู่คนละฝั่ง ให้ดูสายตาดูสีหน้าและแววตา เป็นไงครับ
เจ้าอยู่มาทางนี้
อะไร
พี่ยังไม่ยังไม่นะ
แล้วไปเป็นเพื่อนพี่ มาเลยค่ะ มา
มาเจ้าอยู่ข้างหลังอยู่นะมา
แม่ขออยู่ข้างหลังอีก
อยู่ข้างหลังมา
มา
มา ไม่ยอมเลย มาเบียดมาเบียดมา มาไปยังไงไปข้างไปย่าน ไปนี่
โอ้ผ่านมาได้เฉย โอ้ยังจะไปท้าทายใส่ควายก็อีก อ้วนเอ้ย ดูนะผ่านไปได้เฉยเลย อ่ะ โอ้ ไหนลายเหล่าไปกับควายแล้วมั้ง
ไหนเหล่า โอ้ยพุ่นเหล่าพุ่น
เหล่า
ไปจะไปเจ้าแล่นไปเอาลูก
เหล่าเหล่าเหล่า เหล่าเหล่าเหล่า เหล่าเหล่าเหล่ามา เร็ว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 แม่ยุปี้แม่ยุปี้มามามา อู้ลูกควายเล่นตอนนี้เราจะไปตามเอาไว้เหล่านะคะ เจ้าเหล่ากลัวควายนะ วิ่งเตลิดไปไหนแล้วไม่รู้ ลงไปเอาน้องมาเด้อลูกพี่หลงก็ไปตามเอาน้องแล้วนะ ไปหลบไปไหนแล้ว แล้วมามามา มามามาเจอแล้วเจอแล้วมามามา มาลูกมามานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่แม่อุ้มมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่โอ้ โอ้นายกลัวนายกลัวโอ้นายกลัวนายกลัวนายกลัวมา กลัวทำไม นายจะกลัวทำไมอู้ อู้ อู้นู่นพี่ดาว นู่นพี่ดาวนะครับ ไปวิ่งไปหาพี่ดาวเลยไปขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้กลัวกลัวกลัว ดูนะคะเหลากลัวควาย โอ้ต้องอยู่ในอ้อมกอดค่ะต้องอยู่ในอ้อมกอดกลัวกลัวกลัวโอ้โห ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วนะครับ แม่มารับแล้วไปหาพี่ดาวไป มาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆมา ไป ขึ้นไหม หนูจะขึ้นไหม มา เร็วตามมาเด้อ วิ่ง วิ่งเร็ว ไปพี่หลงพี่หลงเออน้องๆนะลูก ไปเลยหาพี่ดาว วิ่ง ดาวเออน้องๆวะ ไปเร็วๆนู่น เร็วๆพี่ดาวรออยู่ นู่นพี่ดาวเรียกกันแล้วไป ไปแล้วพี่ดาวเรียกกันแล้วนู่น ไปบะ อะไรครับ อะไรครับ หนูจะไปไหนครับ โอ้เดี๋ยวแม่ไปลูกเดี๋ยวแม่ไปครับคุณเก่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีงอน มีงอนครับมีงอน โอ้มีงอนครับมีงอน งอนแม่ไปเอาน้องเหลางอน
มาเดี๋ยวเรามา
โอ้มีการงอนแม่ด้วยโอ้เหลากันลี่ล่านอนสิไปกับบ่ไปพี่ดาวก็เฉียดไปไปไป นู่นนู่นเห็นไหมพี่ดาวงอนแม่แล้ว